Bangkok gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้พบกับมาวินนะคะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะมาวินอยู่ที่งานไทเฟล็กที่ Impact เมืองทองธานี ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้แม่ประนอมเขามีการ refresh แบรนด์ตัวเองใหม่ในรอบ หกสิบ ปี ในสโลแกนที่มีชื่อว่าถึงเครื่องไทยคู่ครัวโลกค่ะ โอ้โห วันนี้มาวินก็เลยจะมาสัมภาษณ์พี่จอยลิลานีศรีเพนว่าพี่จอยเนี่ยเขาชอบอาหารฝีมือแม่เนี่ยคือเมนูอะไรเฮ้ยอะไรนะตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มเลย
ก่อนจะไปถามเมนูโปรดของสาวจอย ตอนนี้เรามาแวะเมาส์กับคุณปาล์มกันก่อนเลย
วันนี้มีการ refresh แบรนด์ด้วย เปิดออกมาเนี่ยเป็นแนวไหนครับ
ยังไงเซ
ปีนี้อยากที่จะสื่อถึงผู้บริโภคกลุ่มคนรุ่นใหม่
ค่ะ
gen ใหม่ แล้วก็มี tagline ใหม่ก็คือถึงเครื่องไทยคู่ครัวโลก
refresh ในครั้งนี้ก็ไม่ต้องเรียกแม่ประนอมแล้ว เรียกน้องประนอมได้ไหมคะ
ก็ยังเป็นแม่ประนอมคนเดิมอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีความ fresh นิดนึง
เยี่ยมมากแม่
อ่าแล้ววันนี้ค่ะพี่จอยลิลานี สวยมากเลยพี่ปาล์ม
ใช่ใช่สวยมากเลยค่ะ
รักเลยอ่ะ
ต้องเรียกน้องจอยแล้วมั้งหน้าเด็กมาก
เราก็ต้องสดใสเสมอค่ะ
พี่จอยเนี่ยชอบเมนูอาหารอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานตั้งแต่เด็ก
ยังไงเซ
ต้มยำกุ้ง
Oh yeah
<laughs> แม่จอยไม่ทานต้มยำกุ้งอีกแล้วเพราะแม่บอกว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะจอยกินอย่างเดียวทุกวัน
เด็กหญิงลิลานีต้มยำกุ้งตลอด สมมติแบบว่า are you from Thailand อยู่ก็แบบพร้อมจะ present อาหารไทยเลยใช่ไหม
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
Yeah <laughs> ถ้าเปรียบตัวคุณเป็นวัตถุดิบในครัว คุณอยากเป็นวัตถุดิบอะไร
เป็นน้ำพริกเผาเพราะจอยมีความรู้สึกว่ามันครบรสเวลาทำอาหารใส่น้ำพริกเผาลงไปแล้วมันสวยด้วยนะสีมันจะจัดจ้านขึ้นมามันจะทำให้เราดูแบบน่าทาน
สีสีสีสวย
เต็มคาราเบล
เราอยากเป็นสิ่งนั้น
อ่าเมื่อกี้ค่ะในงานก็เห็นพี่จอยเนี่ยได้ทำเมนูด้วย
โอ้เลิศ
ชื่อเมนูอะไรคะ
ยังไงเซ
ยำกุ้งสมุนไพรน้ำพริกเผาไทยค่ะ
เห็นตอนคุณทำหนูยังไม่ได้ชิมเลย
แล้วค่ะ
พี่จอยมีไหมอ่ะ
กักส่วนตัวไว้ค่ะใน
ก็เลยไอ้ขอชิมมากขอชิมขอชิมพี่จอยถือไม้แป๊บหนึ่งอ่า
เมื่อตอนที่ถือไม้อ่ะ Bangkok Gossip ก็สิบ
ตายแล้วโดนแย่งอาชีพแน่ฉัน
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ได้ชิมฝีมือของคุณจอยลิลานีนะคะกับยำกุ้งสมุนไพรเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไงเซ
พักสักครู่ค่ะ
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok gossip กระซิบ
เตรียมรับแรงกระแทกเบรกนี้นะสาวจอยพร้อมเสิร์ฟความอร่อยแบบแซ่บซีด
พี่จอยขอไม่คืน
ไม่ค่ะอยากจะทำรายการนี้ค่ะ
ก่อนนิดหนึ่ง โดนแย่งอาชีพแน่เลยคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ค้างอยู่ที่การชิมเมนูพี่จอยอร่อยมาก
จริงใช่ไหมคะ
อร่อยมากคือครบรสจริงๆค่ะหวานเปรี้ยวเผ็ดสมกับที่เป็นเจ้าแม่รายการเปรี้ยวปากมาหลายสิบปี
ขอบคุณมากค่ะ
เข้าไปที่โซเชียลบ้างดีกว่าพอพี่จอยเนี่ยปรุงอาหารปลูกผักเองเมนูไหนที่พี่กำลังทำแล้วอินมากในช่วงนี้
ยังไงเซ
ช่วงนี้กำลังบ้าทานใบมะยมอยู่เพิ่งฟังรายการวิทยุมาว่าแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าการกินใบมะยมมันดีมากมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดจนตอนนี้ใบมะยมมันหอนหมดเราไปขอข้างบ้านเขาก็บอกได้ค่ะล่าสุดเพื่อนบ้านของจอยให้ต้นส้มยูสุต้นเท่านี้
ส่วนต้นมะยมนี่ตอนนี้เหลือแต่ก้านนะคะหนูขอก้านได้ไหมคะจะฟาดสักที เวลาคุณทำอาหารออกไปคนชิมเวลาเขาชิมเมนูต่างๆเขาทำหน้ายังไงบ้าง
ยังไงเซ
คือถ้าเกิดเขาเริ่มตักเข้าปากมาเราต้องบอกว่าอร่อยใช่ปะ เฮ้ยมันอร่อยมากเลยเนาะคือเรา
คุณสะกดจิต
มันต้องถามนำไปเลย อร่อยใช่ไหมคะ จบจบ
คุณผู้ชมจะได้อะไรจากเทปนี้เยอะมากค่ะ นอกจากการปรุงอาหารคุณจะรู้เลยการสะกดจิตจะเป็นยังไง แต่ต้องบอกก่อนว่าการลงโซเชียลของพี่จอยไม่ได้มาเล่นๆ เพราะคุณขายของในออนไลน์ด้วย
เลมอนดองน้ำผึ้งค่ะ ติดตามได้ใน Facebook จอย
อ่า
TikTok อะไรเงี้ยก็จะลงเรื่อยๆค่ะ
สุดท้ายคุณต้องฝากผลงานนิดนึง
ฝากรายการ Bangkok Gossip ด้วยนะคะ
น่ารักอ่ะ แล้วมีอะไรอีกครับพี่จอย
ฝากรายการเปรี้ยวปากด้วยค่ะ ทุกวันเสาร์แปดโมงสิบห้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางออนไลน์ค่ะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ
Bangkok Gossip กระซิบ